สวัสดีค่ะ รับชมรายการ We Are Soldier รายการที่นำเสนอภารกิจสำคัญของทุกเหล่าทัพเพื่อชาติ ศาสน์กษัตริย์และประชาชน วันนี้กับดิฉันกนณัฐ พรนิพัฒน์กุลค่ะ กองทัพภาคที่ 2 เป็นอีกหน่วยสำคัญของกองทัพบกนะคะ ที่ปฏิบัติภารกิจในการปกป้องประเทศชาติ พิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบัน ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนมายาวนานกว่า 75 ปีแล้วค่ะ ที่กองบัญชาการกองทัพภาคที่ 2 ค่ายสุรนารี จังหวัดนครราชสีมาพลเอกเจริญชัยหินเทารองผู้บัญชาการทหารบก เป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศล เนื่องในวันสถาปนากองทัพภาคที่ 2 ประจำปี 2566 ครบรอบปีที่ 75 โดยรองผู้บัญชาการทหารบก วางพานพุ่มถวายสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช จากนั้นรองผู้บัญชาการทหารบก เป็นประธานประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลครบรอบปีที่ 75 ซึ่งตรงกับวันที่ 4 กันยายน 2566 โดยมีพลโทสวราแสงผลแม่ทัพภาคที่ 2 พร้อมด้วยอดีตผู้บังคับบัญชา สมาชิกสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่ 2 กำลังพลหน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่ 2 หัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานภาครัฐและเอกชนเข้าร่วมพิธีค่ะ โอกาสนี้รองผู้บัญชาการทหารบกได้ทอดผ้าบังสุกุล อุทิศส่วนกุศลให้กับกำลังพลที่เสียชีวิต และถวายเครื่องจตุปัจจัยไทยธรรมแก่พระสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับกำลังพลหน่วยขึ้นตรง ต่อจากนั้นรองผู้บัญชาการทหารบก เดินทางไปยังพุทธศาสนสถานกองทัพภาคที่ 2 เป็นประธานมอบพระพุทธรูป พระพุทธสิงห์ชัยมงคล พระพุทธรูปปางมารวิชัยสมัยเชียงแสน ให้กับหน่วยระดับกองพล ซึ่งพระพุทธรูปดังกล่าวค่ะ ผู้บัญชาการทหารบกได้อนุมัติให้กรมยุทธศึกษาทหารบกดำเนินการบูรณะองค์พระพุทธรูปให้มีสภาพสมบูรณ์สง่างาม เป็นที่ตั้งแห่งความศรัทธาเลื่อมใส ถวายเป็นพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรองค์พระราชทาน พระบรมราชานุญาตให้กองทัพบกไว้เมื่อปี 2529 และภายหลังบูรณะเสร็จแล้วนะคะ ทางกองทัพภาคที่ 2 ได้ประกอบพิธีสมโภชในโอกาสครบรอบวันสถาปนากองทัพภาคที่ 2 และส่งมอบให้กับหน่วยขึ้นตรงนำไปประดิษฐานที่หน่วยเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อไปค่ะ สำหรับประวัติกองทัพภาคที่ 2 ถือกำเนิดจากกองทหารรักษาเมือง นครราชสีมา พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานนามว่ากองทหารรักษาเมืองนครราชสีมา เมื่อปีพุทธศักราช 2535 ต่อมาในปี 2446 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้มีการเปลี่ยนแปลงที่ตั้งหน่วยมาอยู่ณที่ตั้งค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมา และในวันที่ 4 กันยายน พุทธศักราช 2501 กองทัพบกค่ะได้มีคำสั่งให้แปรสภาพภาคทหารบกที่ 2 เป็นกองทัพภาคที่ 2 ดูแลรับผิดชอบพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือปฏิบัติภารกิจตามหน้าที่รับผิดชอบที่ได้รับมอบหมายจากรัฐบาลและกองทัพบกในการรับมือกับภัยคุกคามทุกรูปแบบดำรงไว้ซึ่งสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ให้กับประชาชนที่ประสบภัยพิบัติทุกรูปแบบ กองทัพบกได้จัดพิธีประดับเครื่องหมายแสดงความสามารถพิเศษนักโดดร่มชั้นกิตติมศักดิ์ของกองทัพบกให้แก่คณะผู้ช่วยทูตทหารต่างประเทศประจำประเทศไทยนะคะเพื่อสร้างสัมพันธภาพที่แน่นแฟ้นระหว่างกองทัพบกและมิตรประเทศให้มากยิ่งขึ้นค่ะ พลเอกเจริญชัยหินเทารองผู้บัญชาการทหารบกเป็นผู้แทนผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานในพิธีประดับเครื่องหมายแสดงความสามารถพิเศษนักโดดร่มชั้นกิตติมศักดิ์กองทัพบกให้แก่คณะผู้ช่วยทูตทหารต่างประเทศประจำประเทศไทยโดยมีผู้ช่วยทูตทหารต่างประเทศประจำประเทศไทยเข้ารับการประดับเครื่องหมายแสดงความสามารถพิเศษนักโดดร่มชั้นกิตติมศักดิ์กองทัพบกทั้งนี้ค่ะการจัดพิธีประดับเครื่องหมายแสดงความสามารถพิเศษนักโดดร่มชั้นกิตติมศักดิ์ให้แก่คณะผู้ช่วยทูตทหารต่างประเทศประจำประเทศไทยนอกจากจะเป็นการให้เกียรติและแสดงไมตรีจิตต่อคณะผู้ช่วยทูตทหารต่างประเทศประจำประเทศไทยแล้วยังถือเป็นโอกาสอันดีที่จะกระชับความสัมพันธ์ระหว่างกองทัพบกกับกองทัพมิตรประเทศรวมถึงเป็นการส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างคณะผู้ช่วยทูตทหารต่างประเทศประจำประเทศไทยกับผู้บังคับบัญชาระดับสูงของกองทัพบกซึ่งจะก่อให้เกิดผลดีในการแสวงหาความร่วมมือทางทหารระหว่างกันในอนาคต ก่อนหน้านี้ค่ะคณะผู้ช่วยทูตทหารต่างประเทศประจำประเทศไทยได้เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ทหารสรรพาวุธภายในกรมสรรพาวุธทหารบกโดยมีพลโทสุธาอดุลฐานานุศักดิ์เจ้ากรมสรรพาวุธทหารบกและพลตรีปริทัศน์ตรีกาลนนท์ผู้อำนวยการสำนักวิเทศสัมพันธ์กรมข่าวทหารบกร่วมให้การต้อนรับซึ่งคณะผู้ช่วยทูตทหารต่างประเทศประจำประเทศไทยได้รับฟังบรรยายสรุปพร้อมรับชมวิดีทัศน์เกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์ทหารสรรพาวุธก่อนที่จะเยี่ยมชมห้องจัดแสดงต่างๆทั้งนี้พิพิธภัณฑ์ทหารสรรพาวุธได้ถูกปรับปรุงขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2566 โดยพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกได้กรุณาอนุมัติให้ปรับปรุงอาคารกองบัญชาการกรมสรรพาวุธทหารบกหลังเดิมเป็นพิพิธภัณฑ์ทหารสรรพาวุธเพื่อสืบสานเกียรติประวัติของเหล่าทหารสรรพาวุธให้คงอยู่กับกองทัพบกสืบไป ซึ่งพิพิธภัณฑ์ทหารสรรพาวุธนะคะมีห้องจัดแสดงทั้งสิ้น 8 ห้องค่ะได้แก่ห้องอยุทธโกสินทร์ห้องจอมเกล้าปกเกตห้องจุฬาลงกรณ์ปกป้องห้องเสือป่ารังสรรค์ห้องสโมสรสรรพาการห้องพระบารมีเกริกไกร ห้องปกเกล้าอานันท์และห้องมหิดลรักราช การนำคณะผู้ช่วยทูตทหารต่างประเทศประจำประเทศไทยไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ทหารสรรพาวุธในครั้งนี้เพื่อให้เห็นถึงประวัติความเป็นมาของอาวุธยุทโธปกรณ์ของกองทัพที่ถูกนำมาใช้ในยุคสมัยต่างๆ คุณผู้ชมคะกรมสรรพาวุธทหารบกได้มีการปรับปรุงอาคารกองบัญชาการหลังเดิมนะคะที่มีอายุกว่า 95 ปีให้เป็นพิพิธภัณฑ์ทหารสรรพาวุธค่ะซึ่งภายในก็ได้มีการรวบรวมประวัติความเป็นมาของหน่วยให้กับคนรุ่นหลังได้ศึกษาแล้วก็เรียนรู้ต่อไปโดยวันนี้ค่ะจะนำเสนอในรูปแบบคำบรรยายภาษาอังกฤษเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
More than 95 years, Ordnance Department Royal Thai Army Headquarters Building is a beautiful and unique architecture. It also has historical value to preserve as an historical site until present. History of Ordnance Department Royal Thai Army Headquarters Building. After His Majesty the King Chulalongkorn ordered the establishment of the Arsenal Engineer Department at Bang Sue Sub-District in 1908. Construction has begun in Mom Chao Sesiri was a chief of Arsenal Engineer Department in 1909. Later in 1928, the new office of Arsenal Engineer Department was renovated under the reign of Colonel Praya Jinda Chakkarat or Jerm Awut, Chief of Arsenal Engineer Department. After that, its name has been changed to be Ordnance Department Royal Thai Army Headquarters in 1948. In 2023, General Narong Panjit Kaewtae, a Commander-in-Chief of Royal Thai Army, approved the renovation of the old Ordnance Department headquarters building to be the Ordnance Museum of Royal Thai Army in honor of Royal Thai Army history. The exhibition represents various of weapons and equipment which divide into various eras. Ayutthaya Room. This room displays about various weapons in Ayutthaya era to reign of King Rama III. The highlights of this room are cannons and rifles being placed on Ayutthaya era and Rattanakosin era during reign of King Rama I to reign of King Rama III replicas wall. It represents the story about attacking the city gate through weapons.
The opposite side of the wall display mortars and bullets shooting to destroy the wall. จอมเกล้าปกเกศ Room. This room displays weapons from the reign of King Rama IV, both of rifles and cannons. The highlight in the room are มหาฤกษ์ มหาชัย มหาจักร and มหาปราบยุค the royal gun salutes. Those were built in the reign of King Rama IV for the royal ceremony and still used for the royal coronation ceremony of King Rama X in 2019. จุฬาลงกรณ์ปกป้อง Room. This room displays weapons from the military procurement in the reign of King Rama V, such as rifles, sabers, and mountain guns, and some story about military history of Thailand. For example, the suppression of Hor. King Rama V state visit to Europe to become diplomatic relations between the other countries. Development of the Thai military, the history of Ordnance Department, and the first ammunition factory in Thailand. เสือป่ารังสรรค์ Room. This room displays weapons in the reign of King Rama VI during World War I. The main attraction is Drama 6 rifle, which was the standard issue rifle for the Wild Tiger Corps. The room also houses the light machine gun Type 66, which was the first gun produced by the Royal Thai Army Ordnance Department. In addition, this room also represents the history of the first gunpowder and explosive factory, which is now the Explosive Factory of Ordnance Industrial Center, Royal Thai Army Ordnance Department. สโมสรสรรพการ Room. This room is a Chief of Ordnance Office replica. It features the desk of the Chief of Ordnance in the past and a history of the Royal Thai Army Ordnance Department's emblem. พระบารมีเกริกไกร Room. This room displays the missions of the Army Ordnance Department, such as the Plant Seed Launcher, which was developed in collaboration with Chulalongkorn University's Research Institute. The replica of the Royal Saber presented to the King Rama IX. ปกเกล้าอานันท์ Room. This room displays weapons used in World War II, the Greater East Asia War, and military equipment related to the military youth. Besides, the story of the Ordnance Department, which helped the people during the crisis of shortages in World War II. มหิดลรักราช Room. This room displays weapons used in the Korean War and the Vietnam War.
including a replica of the Vietnam War foxhole. It also tells the story of the royal genius in weapons of King Rama IX and King Rama X, and the story of the Explosive Ordnance Disposal or EOD unit. Moreover, it shows the use of acid in the production of sabers by the Arsenal Division of Ordnance Industrial Center. Royal Thai Army Ordnance Department from the past to the present. We have two more rooms that haven't been set for display. Sena Pirom Room. The room is reserved for senior commander officers. 121 Years Sanpawut Room. Previously, it had been called Hong Samoson Sanpakan. Now it's used for a ceremonial room and a room for a souvenir shop. The renovation of this building is considered about preservation of the original architecture and enhance it into the museum of the Ordnance Department to convey the history of Thai military and the historical evolution of the organization to future generations.
ผู้บัญชาการกองกำลังบูรพานำกำลังพลร่วมเดินทางไกลและลาดตระเวนตามแนวพื้นที่ชายแดนค่ะ พลตรีเทพพิทักษ์นิมิตผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาได้ทำการเดินทางไกลและลาดตระเวนเฝ้าตรวจในพื้นที่รับผิดชอบตามแนวชายแดนของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 112 เส้นทางตั้งแต่จุดตรวจส37 ถึงกองบังคับการชุดควบคุมกรมทหารพรานที่ 12 และพื้นที่แนวชายแดนตำบลโนนหมากมุ่นอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วโดยมีกำลังพลของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 112 ชุดควบคุมกรมทหารพรานที่ 12 รวมจำนวนทั้งสิ้น 130 นาย ร่วมเดินทางไกลในครั้งนี้ค่ะ เพื่อให้กำลังพลได้ฝึกเดินทางไกลและแสวงผลประโยชน์ร่วมในการป้องกันปราบปรามการกระทำความผิดกฎหมายทุกรูปแบบในพื้นที่ตามแนวชายแดน ในการนี้นะคะผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาได้มอบประกาศนียบัตรให้กับกำลังพลของหน่วยจำนวน 3 นายที่สำเร็จหลักสูตรส่งทางอากาศรุ่นที่ 344 และรุ่นที่ 345 จากโรงเรียนสงครามพิเศษศูนย์สงครามพิเศษและได้พบปะให้โอวาทกับกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ค่ะ โดยกล่าวว่าการฝึกเดินทางไกลเพื่อทดสอบขีดความสามารถและความแข็งแรงของร่างกายและจิตใจถือเป็นการสร้างขวัญกำลังใจก่อเกิดความสามัคคีให้แก่กำลังพลตลอดจนเป็นการเสริมสร้างสุขภาพร่างกายและจิตใจให้สมบูรณ์แข็งแรงพร้อมในการปฏิบัติภารกิจต่างๆได้ทุกเมื่อ ทหารจากกองพันทหารม้าที่ 28 กองพลทหารม้าที่ 1 นะคะได้ลงพื้นที่เข้าช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุบัติเหตุรถชนเสาไฟส่องสว่างทำให้มีผู้บาดเจ็บหลายรายค่ะ กองพันทหารม้าที่ 28 กองพลทหารม้าที่ 1 ได้พบผู้ประสบอุบัติเหตุ รถยนต์เสียหลักชนเสาไฟส่องสว่าง และตัวรถนะคะได้พุ่งตกลงข้างทาง ส่งผลทำให้มีผู้บาดเจ็บจำนวน 6 คนค่ะ ทางนี้ก็ได้มีการสอบถามในเบื้องต้น ทราบว่าอยู่ระหว่างการเดินทางกลับบ้านที่อำเภอหล่มเก่า เนื่องจากว่าไปรับจ้างตัดผักในพื้นที่อำเภอเขาค้อสถานที่เกิดเหตุก็อยู่บริเวณริมถนนหน้าค่ายพ่อขุนบางกลางหาว ตำบลบุกน้ำเต้า อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ในการนี้นะคะกำลังพลนายทหารและนายสิบพยาบาลของหน่วย ก็ได้ช่วยเหลือในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ตรวจสอบความเสียหาย รวมถึงประสานงานกับทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เพื่อส่งตัวผู้บาดเจ็บเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ต่อไป ขณะนี้ค่ะผู้บาดเจ็บปลอดภัยแล้ว ทางด้านของกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 2110 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 21 กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี เข้าให้การช่วยเหลือนายไพบูลย์พรหมเสนา อายุ 59 ปีค่ะ ซึ่งเป็นชาวจังหวัดมุกดาหาร ขณะขับขี่รถจักรยานยนต์ประสบอุบัติเหตุ จึงได้เข้าช่วยเหลือพร้อมทั้งสอบถามอาการในเบื้องต้นนะคะ ก็พบว่ามีสติสามารถพูดตอบโต้ได้ ตามร่างกายมีแผลฉีกขาดค่ะทางกำลังพลของหน่วยจึงได้ทำการปฐมพยาบาล ห้ามเลือดในเบื้องต้น และได้มีการโทรประสานรถกู้ชีพโรงพยาบาลดอนตาล เพื่อนำตัวผู้บาดเจ็บนำส่งโรงพยาบาลเพื่อทำการรักษาต่อไป กองทัพบกได้เชิญชวนผู้ที่สนใจ สมัครเข้าเป็นทหารกองประจำการด้วยวิธีการร้องขอกรณีพิเศษผ่านระบบออนไลน์ประจำปี 2567 นะคะ ซึ่งขณะนี้ตั้งแต่วันรับสมัครจนถึงตอนนี้มีผู้สนใจสมัครแล้วค่ะเกือบ 1,800 นาย ข้อมูลจากเว็บไซต์ rcm.rta.mi.th ของกองทัพบกได้มีการเผยแพร่ข้อมูลการรับสมัครทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการโดยวิธีร้องขอกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์ประจำปี 2567 ยอดรับสมัครนะคะณวันที่ 18 กันยายน 2566 พบว่ามีผู้สนใจสมัครแล้วทั้งสิ้น 1,789 นาย จากจำนวนที่รับสมัครค่ะ 28,971 นาย โดยแบ่งเป็นกองบัญชาการกองทัพไทยมีผู้สมัครแล้ว 14 นาย กองทัพบกมีผู้สมัครแล้ว 1,674 นาย กองทัพเรือมีผู้สมัครแล้ว 36 นาย และกองทัพอากาศมีผู้สมัครแล้ว 65 นายค่ะ ทางนี้ผู้ที่สนใจสามารถสมัครได้ที่ทางเว็บไซต์ rcm.rta.mi.th สมัครได้นะคะถึงวันที่ 28 มกราคม 2567 หรือติดต่อหน่วยสัสดีใกล้บ้าน โดยผู้สมัครสามารถเลือกหน่วยทหารประจำการใกล้บ้านได้ และจะได้รับสิทธิค่าตอบแทนและสวัสดิการสำหรับทหารกองประจำการทุกประการ อีกทั้งค่ะก่อนที่จะปลดประจำการก็จะได้รับการอบรมวิชาความรู้ ทักษะวิชาชีพตามความสามารถและความถนัดของแต่ละคน เพื่อให้ออกไปเป็นบุคคลที่มีศักยภาพและมีคุณค่า เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติต่อไป ทางด้านสัสดีอำเภอแม่ระมาดนะคะก็ได้ขี่รถลุยฝนขึ้นเขาค่ะไปทำการประชาสัมพันธ์เชิญชวนชายไทยเข้ามาเป็นทหารกองประจำการโดยวิธีออนไลน์ค่ะ หลังฝนตกลงมาอย่างหนักนะคะการเดินทางในช่วงฤดูฝนในพื้นที่บนดอยสูงของอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากก็ยังคงเป็นเรื่องยากลำบากค่ะล่าสุดนะคะทางหน่วยสัสดีอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากโดยร้อยตรีวีรชาติสิริสอผู้ช่วยสัสดีอำเภอแม่ระมาดก็ได้ออกพื้นที่ร่วมประชุมสัญจรที่บ้านเลอะทุทะหมู่ที่2ตำบล30,000อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากโดยมีปลัดอำเภอแม่ระมาดเป็นประธานค่ะมีผู้บังคับกองร้อยทหารพรานที่3505เจ้าหน้าที่ตำรวจหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่และตัวแทนชุมชนเข้าร่วมการประชุม โดยหน่วยสัสดีอำเภอแม่ระมาดได้จัดดำเนินการประชาสัมพันธ์การรับสมัครทหารกองเกินเข้าเป็นทหารกองประจำการด้วยระบบออนไลน์ประจำปี 2567 พร้อมทั้งอำนวยความสะดวกนำหมายเรียกหรือว่าสด35ไปมอบให้กับผู้ที่เกิดในปีพุทธศักราช 2546 ซึ่งจะต้องเข้ารับการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ากองประจำการในปี 2567 เพื่อเป็นการลดขั้นตอนนะคะในการเดินทางมารับณที่ว่าการอำเภอค่ะ มีผู้มารับหมายเรียกจำนวนทั้งสิ้น 4 คนพร้อมทั้งนำรายชื่อของผู้ที่เกิดในปีพุทธศักราช 2549 ซึ่งต้องมาลงบัญชีทหารไปมอบให้กับผู้นำชุมชนค่ะเน้นย้ำเป็นรายบุคคลว่าให้มารีบดำเนินการทั้งยังได้มีการประชาสัมพันธ์ในพื้นที่อำเภอใกล้เคียงรวมถึงตลาดนัดประจำอำเภอแม่ระมาดโดยมีผู้สนใจเข้ามาสอบถามรายละเอียดต่างๆด้วย โอกาสนี้นะคะยังได้ร่วมประชุมสัญจรที่บ้านคำหวันหมู่ที่ 5 ตำบลแม่ตื่นพร้อมประชาสัมพันธ์การรับสมัครทหารกองเกินเข้าเป็นทหารกองประจำการด้วยระบบออนไลน์ประจำปี 2567 และอำนวยความสะดวกนำหมายเรียกสด35 ไปมอบให้กับผู้ที่เกิดในปีพุทธศักราช 2546 ซึ่งจะต้องเข้ารับการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ากองประจำการในปี 2567 เพื่อเป็นการลดขั้นตอนในการเดินทางมารับณที่ว่าการอำเภอค่ะโดยมีผู้มารับหมายเรียกรวมทั้งสิ้นจำนวน 12 คน ทางนี้ก็ได้นำรายชื่อของผู้ที่เกิดในปีพุทธศักราช 2549 ซึ่งต้องมาลงบัญชีทหารไปมอบให้กับผู้นำชุมชนเน้นย้ำเป็นรายบุคคลเช่นเดียวกันนะคะว่าให้รีบมาดำเนินการแล้วก็นำถุงยางชีพจากกองทัพบกไปมอบให้กับผู้พิการในพื้นที่ด้วยค่ะ ต่อกันที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะพันโทอภิรักษ์สำราญพัฒน์ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนมณฑลทหารบกที่ 23 ร่วมกับหน่วยสัสดีอำเภอห้วยพึ่งจังหวัดกาฬสินธุ์ลงพื้นที่ศาลาประชาคมบ้านนาอุดมตำบลนิคมห้วยพึ่งอำเภอห้วยพึ่งประชาสัมพันธ์การรับสมัครทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการโดยวิธีร้องขอกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์ประจำปี 2567 หรือว่าทหารออนไลน์นะคะ ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากผู้ใหญ่บ้านบ้านนาอุดม และพี่น้องประชาชนในพื้นที่สนใจร่วมรับฟังค่ะ พร้อมทั้งนำไปขยายผลแก่บุตรหลานในชุมชนต่อไป ซึ่งในปีนี้ค่ะการรับสมัครทหารออนไลน์ สามารถเลือกหน่วยคัดเลือกได้ตามความสะดวกของผู้สมัคร และได้แนะนำในเรื่องของขั้นตอนการสมัคร สิทธิประโยชน์ที่จะได้รับทางด้านสวัสดิการความเป็นอยู่และความก้าวหน้าในชีวิตรับราชการทหาร พร้อมทั้งแนะนำให้เลือกหน่วยทหารในพื้นที่มณฑลทหารบกที่ 23 ค่ะ สนใจสมัครด้วยตนเองได้ที่เว็บไซต์ rcm.rta.mi.th หรือว่าติดต่อหน่วยสัสดีใกล้บ้านได้เลยค่ะ วันนี้ในอดีต 18 กันยายน ร่วมรำลึกเหตุการณ์ และเทิดทูนเรื่องราวสำคัญทางประวัติศาสตร์กับรายการ We Are Soldier ค่ะ18 กันยายน คริสต์ศักราช 1931 อุบัติการณ์แมนจูเรีย จักรวรรดิญี่ปุ่นได้ใช้ข่าวลือที่ว่าผู้ก่อการร้ายชาวจีนทำลายบางส่วนของทางรถไฟสายแมนจูเรียใต้ที่ตนสร้างขึ้น เป็นข้ออ้างในการผนวกดินแดนแมนจูเรีย 18 กันยายน 2439 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งกรมป่าไม้ขึ้น เพื่อแก้ไขปัญหาการอนุญาตสัมปทานทำไม้ของเจ้าผู้ครองนคร และความขัดแย้งในกิจการป่าไม้ของไทย ทรงโปรดเกล้าให้แต่งตั้งมิสเตอร์เอสเสเลตผู้เชี่ยวชาญด้านป่าไม้จากรัฐบาลอินเดีย เป็นเจ้ากรมป่าไม้คนแรก นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะทางราชการก็ได้ถือเอาวันที่ 18 กันยายน เป็นวันสถาปนากรมป่าไม้ หมดเวลาของรายการ We Are Soldier แล้วนะคะ รายการข่าวต่อไปรับชมข่าวในพระราชสำนัก วันนี้ดิฉันกรณัฐ พรนิพัฒน์กุลและทีมข่าวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ